สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคนครับผม สวัสดี คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม และคนที่กำลังจะเข้ามาดูนะครับผม แจ้งข่าวด่วนครับผม ข่าวด่วนอะไรตี เมื่อเช้าที่ผมขึ้นลงคลิปไปนะครับวันนี้ว่าวันนี้ผมจะมีแผนไปต่างจังหวัดนะครับผม ผมก็เลยโทรไปหาลูกค้า confirm ไหมครับพี่เที่ยงวันนี้ครับที่สนามบินดอนเมือง ลูกค้าก็เสียงงงๆก็ว่าอะไรพี่ วันนี้มันวันที่9อยู่เลยนะพี่ <laughs> ผมก็เลยเถียงเขาว่าวันนี้วันที่10ดูนาฬิกาตัวเองอ้าวหาเอ้ย ขอโทษนะครับที่พูด หยาบคาย อุทานมาหาเอ้ยว่ากันโอ้ย ตายแล้วมันวันที่9เป็นพรุ่งนี้ครับผม วันนี้ก็เหนื่อยก็ครับผม เปลี่ยนแผนครับผมแผนฉับพลันครับวันนี้ออกไล่ล่าเหมือนเดิม นึกว่าจะเบาแรงได้แล้ววันนี้ มาดูนาฬิกาวันที่10วันที่9ลูกค้านัดวันที่10จากสนามบิน ดอนเมืองไปพัทยา นึกว่าจะกล่อมๆแล้ววันนี้ ที่ไหนได้ ลูกค้าโทรมา โทรไปหาลูกค้าลูกค้าไม่รับ ลูกค้าโทรกลับมา ว่าไงครับพี่ว่ากัน confirm ครับวันนี้ เที่ยงนะ สนามบินดอนเมือง โอเคไหมครับว่ากัน ลูกค้าบอกพี่ผมเดินทางวันที่10นะว่ากัน ดูนาฬิกาดู วันที่เวลานาฬิกาเอาวันที่9ดีกว่า <laughs> เอาไม่เป็นไร สู้ครับเลาะเหมือนเดิม เลาะเหมือนเดิมครับผม เลาะเหมือนเดิม นี่ก็มุ่งหน้านวนครก็เหมือนเดิมครับ ที่แรกมองดูทรงครึ้มๆฝนมันจะตกครับ ก็จะไปล้างรถเหมือนเดิม โอ้เมื่อเช้ารับลูกค้า2 โมงเช้า ไปส่งที่โรงพยาบาลรามา โอ้โหรถติดเกือบ2 ชั่วโมงครับผม ติดเกือบ2 ชั่วโมง ไปถึง 9:40 ชั่วโมง 40 นาทีครับรถติดเมื่อเช้าครับบนทางด่วนนะครับผม โอ้ย สุดยอดครับผม แต่ก็ยังน้อยกว่างวดก่อนครับ สถิติ2 ชั่วโมงครึ่งครับบนทางด่วน จาก ดอนเมืองนะครับผม อุดร รักยา ไปลงพระราม 6 2 ชั่วโมงครึ่ง งวดนี้ชั่วโมง 40โอ้โห เอาเรื่องครับผม ดูแล้วก็บรรยากาศ สดใสนะครับฟ้าเปิด มั้ง <laughs> ฟ้าเปิดมั้งว่ะ ว่าจะไปล้างรถสักหน่อยพอดี ทีแรกเตรียมตัวว่าจะรับลูกค้า ที่ไหนได้วันนี้วันที่ 9ไม่ใช่วันที่ 10การจราจร รอบนอกก็ไหลล่องคล่องตัวครับผม นี่ครับเห็นนะครับรถในวิ่งล่องคล่องตัว นี่ก็เลาะครับวิ่งเลาะเหมือนเดิมครับ เลาะหาผู้โดยสาร วิ่งเลาะไปเหมือนเดิม แก้ข่าวนะครับแก้ข่าวนะครับผมวันนี้ไม่ได้ออกต่างจังหวัดครับ ไม่ได้ออกต่างจังหวัด เป็นพรุ่งนี้ครับผม ต้องออกมาล่าเหมือนเดิมครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกับช่องขาเลาะ Channel ครับผม ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วขอให้ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆคนนะครับ วันนี้ต้อง ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับจะไปทำการหาเงินก่อนครับผมสวัสดีครับ